Gillette Bridge London จากอเมริกา
เข้ามาดูได้ไม่เป็นไร
ผมกำลังโกนหนวดอยู่พอดีครับ
ครับ Gillette เป็นแบรนด์ที่ดีมากเลยนะครับผม
เป็นแบรนด์ที่ดีชุบพรีเมียมสามารถออก
ครับ
หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เสริมสวย
อันนี้เป็น Gillette London Bridge กล่องสีส้ม
ครับ ครับ
ในกล่องนี้จะมี100ใบนะครับ
100 ใบ
100ใบ ถ้าหักครึ่ง
130 ถึง 150 บาท
ก็ได้200ใบ
ครับผม
200ใบก็โกนได้200คนนะครับก็คุ้มค่านะราคา
ครับผม คุ้มค่าคุ้มค่ามากใ
130บาท ถึง 150บาท
ช้ใบหนึ่งทิ้งเลย
ครับคุ้มเลยแล้วโกนได้กันได้เนาะ
ครับ ครับนี่ผมกำลังกันอยู่
ตอนนี้กันให้ดูเลยครับอาจารย์จะโกนหรือกันครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้โกนหนวดครับ
อ้าวโกนหนวดด้านไหนครับโกนหนวด
โกนหนวดยืนฝั่งซ้ายมือมาดูนะยืนฝั่งซ้ายมือ
มาดูเลยครับมาดู
ดูเฉยๆก็ไม่ถ่ายหน้าเรา
ครับครับดูเลย
ยืนหนวดโกนหนวดเนี่ยโกนเขาเนี่ยเราจะยืนฝั่งซ้ายมือของแขก
ครับผม
ดูวิธีแล้วถ่ายไว้เลยครับ วิธีโกนเนี่ยลากจากโครงกรามเนี่ยจากโครงกรามเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้
ครับ ครับ
คือกรามของคนเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ดึงผ่านกรามมาก่อน
กาโวดงใหญ่
ครับ
ยาวมากเลยนะกาโว
ครับ
วันนี้จะมาเปลี่ยนทรงผมกันหน่อย
มาเปลี่ยนทรงผม
ครับเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนได้สัมภาษณ์เลย
กาโวมาแล้วครับกาโว ดงใหญ่คนดังดงใหญ่นะครับมาแล้ว
คนดังครับดังมาก
มีคนนี้บางทีเปลี่ยนลูกเผื่อจะมีคนถากเนาะแต่เปลี่ยนหลักเผื่อจะมีคน
ทีนี้เรามา
ใช่ใช่
ถูกด้วยกัน
โกนนี่
ใช่เปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนรูปลักษณ์ มาดูการ
มาช่างมันด้วยพลอยเลยเนี่ย
โกนนะอันนี้การโกน
มาหาช่างมันด้วยพลอยเลยเนี่ย
มาช่างอ้อนโดยเฉพาะขนาดอยู่นู้นนะอยู่ปากใต้นะยังอุตส่าห์นั่งรถมานะ ใช่ไหม
ว้ายขนาดนั้นแล้ว
โอ
อยู่สุราษฎร์ธานี
้ สุดยอดเลย
คุณนครด้วยกันเนี่ย
ร้านบาร์บี
คุณนครเนี่ย
นี่ก็อยู่นครนั่น
ไหน
เย้อยู่นคร
นครราชสีมา
นครราชสีมา
ครับ
นครราชสีมา ตอนนี้ไปทำอยู่นี่ได้ถึงคนเดียว
อันนี้โกนมานี่เนาะโกนมานี่
ทีนี้มายืนข้างหลังโกนคางโกนริมฝีปาก
ไปอยู่รีสอร์ทก็ตีคิวเลยเดี๋ยวเนี่ย
ไปยืนด้านหลังไปยืนด้านหลัง
ไม่ดีคนเดียว
ไหนครับ
ไปอยู่รีสอร์ทก็ตีคิวเลยเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อดีดีดี เดี๋ยวจะไปเยี่ยมรีสอร์ทชอบ
อยู่ตรงกังหันลมอ่ะบ้านปางโกอ่ะ
อ๋อ ครับ
กำลังไปรังสรรค์โตเบียร์ก็โยไปทำสีทำอะไร
แล้วนี่โกนแก้มแล้วก็ดึงเงี้ยดึงลากยาวๆ
ลากยาวเลยเนาะ
โดยใช้นิ้วมือเราเนี่ย
นี่โกนคมมากเลยนะครับอาจารย์
คมครับคม
คมมากเลยใช้ดีมากเลยนะครับ
ครับผม
แล้วได้ทั้งกันทั้งโกน
ครับฝั่งนี้ก็ธรรมดามายืนฝั่งขวามือก็ดึงแก้มลง
ครับ อ่าฮะ
ดึงลงอย่างนี้ธรรมดา ลากขนอ่อนขนหูนี่โกนได้หมด
ครับ
แก้ม
เดี๋ยวว่างๆจะมีการจุดไฟนะครับอาจารย์อ้อนจะสอนวิธีจุดไฟน่าจะเป็นหัวนี้นะ
ไม่
อ่ะ
โหดร้ายทารุณ
จุดไฟเลยนะ
ทำได้
จุดไฟตัดนะครับ
แต่เราก็ไม่ทำหรอกเราไม่ทำ
จุดไฟตัดกันลานปิดเลยวันเนี่ย
ครับ
กาโวดงใหญ่จะเป็นหัวแรกที่จุดไฟตัด
ที่ เสร็จแล้วครับทุกครั้งที่เสร็จเราต้องเช็คผมด้านบนนะ
เช็คผมด้านบนนะเช็คผมต้องเช็คตอนนี้ต้องซอยจะง่ายเป็นการง่าย
เช็คผมด้านบน ไม่ต้องใช้กรรไกรนะเดี๋ยวดูนะฮะ
เป็นการง่าย
หลังจากที่เราตัดมาเนี่ยความยาวเนี่ย
ครับ ครับ
3 นิ้วเนี่ยเราก็กะแล้วเผื่อไว้เรายกหวีดูนี่เราก็รู้แล้วดูนะฮะเช็คผมคือต้องเช็คตอนนอนอย่างนี้
ครับ ตอนนอนจะทำให้เรารู้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหม
เอาหวีนี่ไล่ผมดูครับ ปลายเส้นไหนที่มันเราก็ งัดฟันหวีขึ้นนิดนึงเราก็ดูเส้นมันแล้วก็ปัตเตอร์เลียนไถดีกว่ากรรไกรอีกนะ ตอนนอนอย่างนี้เท่านั้นตอนจะปล่อยแขก
ตอนเมาไอ้ตาแต่แน่นอน
ได้ครับได้ทุกคน เมาขนาดไหน
ตอนเมากับตาได้เนาะ
ได้เมา
ตอนนอนก็ได้จะง่าย
ตอนเมากับทำตาได้เนาะ
อ้าวเสร็จแล้วครับมาทางนี้ครับ
ตอนเมาต้องเอาไม้มาทุบ
ตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
จากใช้มีดโกนจากโกนเสร็จเดี๋ยวสรุปให้ดู
สรุปให้ดูนะครับผม
อันนี้เป็นผมรองทรงต่ำของผู้สูงอายุ50 ปีขึ้น
ลองทรงต่ำผู้สูงอายุ
ครับ
ทำไมสูงขึ้นไปนิดนึงล่ะอาจารย์
คือสูง
เพราะอะไร
มันไม่สูงนะครับถ้าผู้สูงอายุ
จะใช่รองทรงกลางไหมขนาดนี้
ไม่ใช่ต่ำเพราะ
เป็นรองทรงต่ำเนาะ
ว่าความยาวด้านบนนี่จะอยู่ประมาณ3 นิ้ว3 นิ้วครึ่ง
ครับขอบข้างนี่ต่ำจากขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าบางคนบอกว่าอ้าวผมสั่งต่ำทำไมสูงจังอะไรเงี้ยอาจารย์จะทำยังไง
อันนี้เราก็ต้องบอกเขาว่า
อาจารย์จะทำยังไง
หัวของเขานี่มันไม่เหมือนคนอื่นหัวเขานี่
อย่างนั้นเลยไหมกาโวนกใหญ่โตยังมา
ผมเส้นแข็ง
ยัง
ยังใช่ไหม
หัวเขาผมแข็งแล้วผมอย่างนี้
ครับ
พิจารณาก่อนจะเอาตรงไหนดีเนี่ย
ปกติเราจะเอาไว้ประมาณใต้คิ้วเสมอคิ้วแต่อันนี้ตัดให้ลูกศิษย์ดูว่าเขาจะเอาสูงขึ้นไปหน่อยโดยวิธีนี้ทำได้
อ๋อ ครับ เอาสูงขึ้นไปหน่อยดีครับดี
เราก็ทำตามหาได้ครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานแล้วขอบคุณมากครับนายแบบ
สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับสวัสดีครับ